แฟนๆ at sport to you นะโอ้โห บอลน้าแมวเมื่อวานเกือบมานะสามตัวไปหลุดดินาโมซาเก็บยิงไม่ถึง <laughs> ยิงแค่ลูกเดียวอีกลูกหนึ่งก็ไม่ได้ไม่งั้นชวนเลยฮะใครอยากจะลุ้นมันๆอย่างนี้นะ มาเข้ากลุ่มกับเรานะฮะอย่าลืมใส่แอดนะฮะ at S P O R T เลขสองนะฮะแล้วก็ Y O U ไม่ว่าจะเป็นแฟนทาง Facebook TikTok หรือว่า YouTube ก็ได้ฮะเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันอ่าวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบ สอง นัดที่ สอง นะแมวมองมาที่ สาม ตัวนี้ฮะเที่ยงคืนนะมอลโม่วันนี้จะยิงซาลกิลิสแน่ฮะนัดแรกไปแพ้มาก่อนที่ลิทัวเนียนะฮะซาลกิลิสชนะไปก่อน หนึ่งศูนย์ วันนี้มอลโม่ต้องชวนทะเลาะ และน้าแมวเชื่อว่าพวกเขาจะทำได้ฮะฟอร์มล่าสุดก็ชนะซีริอุสในบ้านตัวเอง สามหนึ่ง เรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วนะครับอีซักเทลินและโอลาตอยวเนนสองตัวที่เด็ดของพวกเขาจะช่วยทำให้มาโมซึ่งเกรดเหนือกว่านะฮะจะยิงซาลกิลิสทะลุครับ ตัวที่สองนั้นเราชอบคาราบักคุณเอา เอฟ ซี ซูริกซึ่งเละเทะเลยเลยนะสี่นัดไม่ชนะใคร มาได้เปรียบคาราบัก ศูนย์จุดสองห้า เมตรนี่กระโดดเชียร์ซักคาราบักไปเต็มๆเลยฟอร์มกำลังโหดเลยฮะก่อนหน้านี้ในรอบที่แล้วพวกเขายิงเลชพอชนันนะฮะห้าประตูต่อหนึ่ง แล้วก็นัดแรกคาราบักก็ชนะไปก่อน สามสอง วันนี้ไปรับแล้วสวนนะนะแมวเชื่อว่าซูริกยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะคาราบักไม่แพ้แน่และตัวสุดท้ายครับโอลิมเปียกอสครับ กลับมาเล่นที่กรีซนัดแรกไปเสมอมัคคาบี้ไฮฟาที่อิสราเอลมาก่อนนะ หนึ่งหนึ่ง กอสเมื่อกลับมาที่กรีซนะเชียร์ได้เลยฮะติควินโยฮะกองหน้าชาวบราซิล จะเป็นตัวที่เด็ดของพวกเขาช่วยให้พวกเขาเข้าวินในเกมนี้นะฮะก็เกรดเหนือกว่าเตะในบ้านทุกอย่างจึงชี้มาที่กอสครับ สามตัวที่สวยงามนะฮะมาโมคาราบักสองตัวนี้เตะเที่ยงคืนและโอลิมเปียกอสครับมากันตีสองครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านครับผม